ถ้าใครคิดว่าเบเบดปลอมก็เหมือนของแท้แค่ราคาถูกกว่า คลิปนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณ หงก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะทุกคน แต่หงคือคนหนึ่งที่เกือบจะโดนสารพิษ
โอ้โหได้ไปแล้วของแท้มีสแกนด้วย เป็นนี่สีแดง
จากของปลอม และวันนี้หงจะพาทุกคนไปดูกันว่าของปลอมกับของแท้ต่างกันยังไง ดูยังไงคราวนี้แหละ ทุกคนจะได้ไม่ต้องซื้อของปลอมกันเพราะของปลอมอ่ะมีสารตะกั่วและถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องฮะหลงหงเองด้วยนะคะ กดได้เลยนะทุกคนไม่เสียเงินไปดูกัน ย้อนกลับไปตอนที่หงเริ่มเล่นเบเบดแรกๆนะทุกคนก็เหมือนทุกคนเลยก็คืองบน้อย เราก็ไปเจอตามร้านขายเบเบดที่เขากำลังฮิตกันร้านแผงลอยด้านนอกอะเนาะเขาก็ขายอยู่ประมาณนี่ไง140 บาท เห็นหน้ากล่องมันก็เฮ้ยเบเบดเราก็นึกว่าเฮ้ยนี่แหละเบเบดเราจะได้เล่นสักทีในราคา140 บาทเอง ตอนนั้นนะหงแทบไม่รู้เลยจริงๆนะว่าของแท้ของปลอมมันต่างกันยังไง เรามองแค่ว่าเอ๊ะมันแค่หมุนก็จบปะเออใช่พอได้หมุนจริงๆมันก็จบจริงๆเลยทุกคน กระจายต่อหน้าเลย จบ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 จริงๆ แถมเพิ่งมารู้อีกนะว่าของปลอมอ่ะมันมีสารตะกั่วอยู่ข้างในดูดิเที่ยลงเนี่ยต้องใส่ถุงมือกันเลยเนี่ยดูนะทุกคนของปลอมค่อนข้างที่จะประกอบและบิดลงล็อกยากมากอ่ะ แถมค่อนข้างเสี่ยงต่อตะกั่วด้วยนะ แต่พอหงได้เริ่มสนใจเบเบดเขาจริงๆแล้วทุกคน หงก็เลยได้ตามดูรีวิวของช่องต่างๆนะ ทั้ง TikTok และ YouTube แล้วก็ได้อยู่ในกลุ่มของเบเบดที่เก่งๆหลายๆคนเลยนะทุกคน ทั้งดูทั้งการแข่งขันดูการขายของต่างๆของเขาว่าของแท้ของปลอมเป็นยังไง พอเริ่มสนใจเขาจริงๆอ่ะถึงได้รู้นะว่าของปลอมอ่ะคนละเรื่องของแท้เลย น่ากลัวโคตร เอาจริงนะทุกคนของปลอมอ่ะมันก็เหมือนกับรักแรกของเราเนี่ยแหละแรกๆอ่ะ มันก็หวานต้องตาจับแล้วแบบ แต่หลังๆทำร้ายกันด้วยสารเคมี อันนี้ก็ไม่เอานะสารตะกั่วเต็มเน้นๆเลย ตอนแรกอ่ะหงไม่รู้เลยนะคนจับเข้ามือเปล่าเต็มเปาเลย
เป็นนี่สีแดง
หูและสารตะกั่วพวกนี้มันซึมเข้าผ่านผิวหนังได้รวดเร็วมากเลยนะคนไม่มีสีไม่มีกลิ่นด้วยอันตรายมากๆเลยนะเอาละมาเข้าเรื่องกันดีกว่าว่าของแท้ กับของปลอมมันต่างกันยังไงมาดูกันที่กล่องเลยดีกว่านะทุกคนนี่ทุกคนลองสังเกตดูนะว่าของแท้เนี่ยจะมีคำว่าเบเบดเลยส่วนของปลอมมันเขียนว่า ท็อปกาโลเอ็กเหรอเอาเป็นว่าเนี่ยของแท้เบเบดเอ็กเขียนชัดเจนของแท้จะมีคำว่าทากาล่าโทมี่อยู่นี่เห็นไหมของปลอมไม่มีอะไรเลยแถมมีสัญลักษณ์อะไรแปลกๆอยู่ด้วยก็ไม่รู้นี่แล้วก็ต้องมีเขียนนะว่าอายุ 6 ปีขึ้นไปถึงจะเล่นได้เห็นป่ะอ่านไม่ออกหรอกแต่ว่าน่าจะคล้ายๆกันกับตัวนี้เนาะแล้วก็มาสังเกตอีกก็คือกล่องของแท้เนี่ยค่อนข้างที่จะพิมพ์แล้วคมมากๆนะทุกคนแต่ของปลอมเนี่ย คือเหมือนก๊อปวางอ่ะมันจางๆไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อ่ะทุกคนดูดิ นี่เห็นชัดเลยเนาะมาดูด้านหลังบ้างดีกว่าด้านหลังของแท้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นบวกภาษาอังกฤษนิดหน่อยอันนี้คืออังกฤษล้วนเลย ดูสิ เห็นความแตกต่างกันเนาะนี่จะต้องมีสัญลักษณ์พวกนี้อยู่ด้วยนะ อันนี้ไม่มีเลย ดูแค่นี้ก็แบบชัดมากนะระหว่างของแท้ของปลอม คือถ้าพิมพ์ชัดๆเนี่ยก็ตีว่าของแท้ได้ประมาณหนึ่งนะทุกคน แต่ก็ไม่ได้100%นะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันด้วย ส่วนต่อไปก็มาดูเบเบดแท้กับเบเบดปลอมมันดีกว่า ว่าต่างกันยังไง ดูภายนอกอาจดูไม่รู้เนาะ มีจุดหนึ่งที่น่าสงสัยก็คือ ตัวของจริงเนี่ยสติกเกอร์จะแปะไปเลยใช่ปะแต่ของปลอมเนี่ยมันมีตัวอะไรครอบสักอย่างอยู่ตรงเบเบดนะ ต่อไปเรามาดูชิ้นส่วนข้างในกันดีกว่าว่าแตกต่างกันยังไงนะทุกคน แกะดู เริ่มจากของปลอม มาดูของปลอมกัน ตัวนี้แกะออกมา ถ้าสังเกตเห็นดีๆนะทุกคน ตรงเนี้ย อาจจะไม่เห็นในกล้องเนาะ ข้างในมันจะมีน็อตที่สามารถไขได้อะซึ่งของแท้จริงๆมันไม่ต้องไขได้อะเข้าใจปะมาดู ratchet กัน แกะยากมากนะทุกคนพอเป็นของปลอมอะนี่เห็นไหม ratchet จะเห็นได้ชัดเลย ก็คือเนี่ยเห็นไหมเห็นน็อตนี้ป่ะทุกคน มันเป็นน็อตแฉกที่ไขได้นะทุกคน อันนี้คือของปลอมนะ และอันนี้ตัวเบสก็จะมีน็อตที่ไขได้เหมือนกัน คราวนี้มาดูของแท้บ้าง ของแท้นี่คือดูง่ายๆเลยนะทุกคน นี่สติกเกอร์ของแท้จะคมมากๆนะทุกคน เริ่มจากตูดก่อนนะ บิดเนี่ยถอดง่ายมาก และข้างในทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ แต่ข้างในมันจะเป็นเหล็กที่แบบว่าเป็นน็อตที่จะไม่สามารถไขได้ พอมาดู ratchet นี่เห็นไหมถอดง่ายมาก ดูปึ๊กออกเลย ratchet นี่ถ้าดูง่ายๆเห็นไหมมันจะเป็นตัว Y ratchet จะเป็นตัว Y นะทุกคนของแท้ ต่อไปพอเป็นเบสของแท้ ตัวน็อตตรงนี้ที่เราเห็นก่อนหน้านี้นะ มันจะไขไม่ได้เห็นปะ นี่จะเห็นชัดเลยว่ามันไขไม่ได้นะ มันจะไม่เป็นตัวไขมันจะเป็นบุ๋มลงไปเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Y เหมือนกัน อันนี้แหละของแท้ นี่เป็นไง ตัวเบสที่เป็นของแท้กับของปลอมมันต่างกันไง คราวนี้เข้าใจแล้วเนาะ ต่อไปเรามาดูตัวชูดดีกว่า ว่าของแท้ของปลอมดูยังไง ตัวชูดที่เป็นของปลอมกับตัวชูดที่เป็นของแท้ต่างกันยังไง นี่เลยตัวชูดที่เป็นของปลอม มันจะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าของแท้เนี่ยยังไม่เคยเห็นว่าแถมมานะ หรืออาจจะมีบางกล่องแถมหรือเปล่า เดี๋ยวฝากทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะว่ามีบางกล่องแถมอะไรเงี้ย เพราะว่าที่ซื้อมายังไม่มีตัวนี้ที่ต้องแถม เหมือนจะต้องซื้อแยก แล้วก็ เก๊กก็เก๊กโอเค อันนี้เอาออกก่อนนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง อ่ะ มาดูของปลอมมัน ของปลอมจะเขียนว่า make in China ส่วนของแท้จะเขียนว่า make in เวียดนาม แท้ปลอมค่อนข้างที่จะคล้ายกันเลยเนาะ แต่ตรงนี้ ตรงนี้คือที่ข้อแตกต่างเลยก็คือตัวนี้ ข้างบนของแท้นะจะเขียนว่า b b X อันนี้ของแท้นะจะเขียนว่า b b X ด้วยเห็นไหมของปลอมเนี่ยมันจะเขียนว่าอะไร X X อะไรสักอย่างอะเห็นไหมไม่มีคำว่า b b เนาะ ค่อนข้างที่จะหลบลิขสิทธิ์หน่อย คราวนี้มาฟังเสียงกันของปลอมของแท้ต่างกันยังไง เดี๋ยวฟังจากของปลอมก่อนนะทุกคน อันนี้ของปลอมนะทุกคนเดี๋ยวฟังเสียงของปลอมนะ ไมค์อยู่นี่นะ โอเค งั้นเดี๋ยวมาฟังของแท้กันของแท้ เสียงค่อนข้างแตกต่างเลยเนาะแล้วลื่นกว่าด้วยนะถ้าเทียบกันแล้ว โอ้โหอันนี้โคตรฝืดเลย ฝืดมากอันนี้ลื่นกว่าของแท้ลื่นกว่า ความแตกต่างที่เห็นชัดเจนอ๋อแล้วก็ของแท้จะมีตัวนี้ด้วยนะเป็นชูดแบบเชือก อันนี้จะเป็นแบบเชือก นี่ ไม่ใช่อะไรหรอกอยากอวดเฉยๆแล้วก็วัสดุนะทุกคนระหว่างของแท้กับของปลอมของปลอมเนี่ยมีสารตะกั่วแถมมาให้ด้วยนะแล้วก็พลาสติกค่อนข้างที่จะ แข็งๆอะแต่พอเป็นของแท้อะทุกคนพลาสติกค่อนข้างที่จะดูและรู้เลยว่าค่อนข้างดีอะต่อไปก็เป็นความคมของชิ้นส่วนนะทุกคนถ้าดูกันชัดๆเลยก็คือของแท้นะทุกคนเขารับคมมาดีเรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่ของปลอมนะทุกคนจะเห็นเลยว่าการรับคมของเขาอะมันยังไม่ค่อยดีแล้วสีเหมือนชุบมาเลยอะดูดิ ความแตกต่างเห็นปะอันนี้สีเหมือนชุบมาเลยอะ อันนี้คือแบบเป็นเหล็กที่ค่อนข้างที่ดีเลยอะเหล็กดีๆอะอันนี้คือสีชุบโอ้โหแล้วบอกไว้เลยนะทุกคนนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นหรือเรื่องตลกเลยนะทุกคนเพราะนี่คือความปลอดภัยของเด็กๆหรือว่าคนในบ้านของคุณที่เล่นเบเบดนะถ้าเล่นของปลอมเนี่ยอันตรายมากๆนะเราก็คงไม่อยากให้ลูกเราโดนสารอะไรไม่ดีถูกป่ะแล้วก่อนเล่นเบเบดทุกครั้งเนี่ยหงจะต้องเช็คอุปกรณ์ทุกรอบเลยนะทุกคนว่าเอ๊ะมันมีรอยร้าวหรือเปล่านะแล้วก็มันหมุนแน่นหรือเปล่าตรงอะไรตรงเนี้ยมันหักอะไรหรือเปล่าเพราะอะไรอะเหรอก็เพราะว่าเบเบดอะมันเป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่จะมีการกระแทกแล้วก็หมุนเร็วมากเลยนะทุกคนเพราะงั้นเราต้องตรวจเช็คอุปกรณ์ไว้ตลอดเวลาเลยว่าเป็นยังไงบ้างแล้วทุกคนรู้ไหมว่าของแท้มันก็เหมือนแฟนดีๆนั่นแหละถ้าเราดูแลเขาดีอะเขาก็จะอยู่กับเรานาน น่ารัก เท่เนาะ <laughs> ส่วนสนามเนี่ยหงก็ใช้ของแท้นะทุกคนเพราะว่ามันจะมีนี่เห็นไหมร่องต่างๆให้เบเบดเราหมุนกระแทกกระจายมีหลุมไว้เก็บคะแนนต่างๆเลยนะทุกคนโหเพราะว่าถ้าใช้ของแท้เนี่ยทุกคนมันจะมีข้อดีคือเบเบดเราจะอยู่กับเรานานแต่ถ้าใช้แบบพื้นบ้านหรือว่าวัสดุอื่นอะไรเงี้ยเบเบดเราอาจจะไปเร็วมากขึ้นขนาดสนามหงยังใช้ของแท้อะครับอ๋อมาแล้วเดี๋ยวหงสอนการนับคะแนนของเบเบดดีกว่าว่านับกันยังไงถ้าเบเบดของเราหยุดหมุนฝ่ายตรงข้ามจะได้1คะแนนแต่ถ้าชิ้นส่วนกระจายจะได้2คะแนนตกหลุมเล็ก2หลุมนี้ ได้2คะแนนถ้าเราตีเขาอย่างเงี้ยลงหลุมก็ได้2นะแต่ถ้าตกหลุมใหญ่หลุมใหญ่คือหลุมนี้นะทุกคน ปึ้งเข้านี่เลยได้3แต้ม แต่ถ้าผิดพลาดยังไงนะแบบคะแนนพี่หงบอกผิดคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะเพราะว่านี่ก็จำมาไม่ได้หมดนะโอเค คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่าเบเบแท้กับเบเบจริงถ้าชูดด้วยกันจะเป็นไงหงอยู่คนเดียวเนาะเพราะงั้นเดี๋ยวหงจะชูดเบเบแท้ก่อนแล้วค่อยชูดเบเบปลอมตามเนาะโอเคไปดูกันโอเคมาดูเบเบแท้กับเบเบปลอมสู้กันดีกว่าว่าเป็นไงเริ่มจากเบเบแท้นี่ เริ่ม 3 2 1 go shoot ต่อไปเบเบปลอม ที่ตะวันกดปุ๊บ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเอาของแท้เราออกก่อนโห ของปลอมกระจายเลยนะทุกคนดูดิโหดูดิทุกคนของปลอมกระจายเลยอะทุกคนลองคิดดูดิว่าชิ้นส่วนพวกนี้ถ้ามันแตกขึ้นมาทั้งที่มันมีตะกั่วนะ ไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะอันตรายและเข้าสู่ร่างกายเราได้เร็วขนาดไหนนะทุกคนเห็นไหมทุกคนว่าถ้าเด็กเล็กจับอะจะเป็นยังไงดูสิชิ้นส่วนหลุดขนาดนี้แล้วถ้าแตกเกิดเป็นรอยอย่างเงี้ยแล้วเด็กจับอะแล้วบอกเลยนะว่าไม่ใช่แค่แตกนะทุกคนถ้ามันแตกขึ้นมาแล้วมันบาดมือเนี่ยอันนี้เรื่องยุ่งเลยนะเรื่องใหญ่เลยนะทุกคนยังไงของแท้มันก็ดีกว่าอยู่ดีทุกคนทั้ง balance ดีกว่าทนทานกว่าและเล่นสนุกกว่าทำไมถึงเล่นสนุกกว่าทั้งที่มันหมุนเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าของแท้เท่านั้นถึงเขาจะให้แข่งขันนะทุกคนและถ้าเราซื้อของแท้เราจะได้ไปแข่งกับคนนู้นคนนี้ด้วยนะแถมมีเงินรางวัลด้วยนะทุกคนอาจจะมีเบเบดด้วยนะถ้าชนะบอกเลยว่านี่แหละความสนุกของมันคือได้เล่นกับคนอื่นแถมไม่อันตรายด้วยนะสารตะกั่วน่ากลัวนะทุกคนโอเคพูดมาถึงขนาดนี้แล้วแล้วสารตะกั่วคืออะไรอ่ะมันน่ากลัวยังไงงั้นพี่หลงขออัญเชิญโพยแป๊บความอันตรายของสารตะกั่วนะเมื่อสัมผัสในของเล่นเนี่ยมันคือยังไงดูดซึมผ่านผิวหนังหรือมือแล้วเข้าปากได้ง่ายโดยเฉพาะในเด็กที่ชอบเอามือเข้าปากไม่ใช่ว่าไม่เอามือเข้าปากแล้วไม่เป็นนะคือมันซึมเข้าผิวหนังได้เลยทุกคน2เลยนะทุกคนส่งผลต่อสมองและระบบประสาทอันที่3คือผลกระทบต่อการเจริญเติบโตนะทุกคนอันที่4คือการทำลายไตและตับเอาง่ายๆคือถ้ามันไปสะสมในร่างกายจนเกิดพิษเรื้อรังอ่ะมันอาจจะส่งผลต่อไตและตับหรืออวัยวะของเราได้อันที่5คือกระทบต่อเลือดนะทุกคนทำให้เราเนี่ยเป็นโรคเลือดจางได้อ่อนเพลียง่ายได้นะก็ประมาณนี้แหละทุกคนบอกเลยว่าอันตรายจริงๆถ้า search ไปว่าสารตะกั่วอันตรายยังไงก็จะมีคุณหมอมาคอยให้คำแนะนำอยู่นะทุกคนเพราะงั้นก็เล่นของแท้ดีกว่าที่หลงรู้นะทุกคนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะซื้อของแท้ได้หรือมีงบซื้อของแท้ได้ตลอด แต่แค่อยากให้น้องๆหรือว่าผู้ปกครองทุกคนรู้ไว้นะว่าของปลอมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไม่ดีแต่มันอันตรายด้วยหงเองอ่ะก็ไม่ได้โปรแล้วก็ไม่ได้เป็นคนขายเบเบด้วยนะคนถึงแม้จะหารายได้จากการติดตะกร้าบ้างก็เถอะแต่นั่นคือของแท้เพราะว่าเราก็อยากแนะนำของดีๆให้ทุกคนนะเพราะว่าหงก็ไม่อยากให้ทุกคนอ่ะมาเจอแบบหงที่เดินเข้าไปที่ร้านแล้วถามเขาว่าเบเบของแท้หรือเปล่าคะแล้วเขาก็ตอบมาว่าของแท้จากจีน มันคือของปลอมอ่ะแล้วบอกของแท้ทำไมอ่ะ และคลิปนี้นะทุกคนมันไม่ใช่คลิปเปรียบเทียบของเล่นระหว่างแท้กับปลอมแต่มันคือคลิปที่บอกให้คุณรู้ว่าเราสามารถเลือกความปลอดภัยให้ตัวเองได้ และไม่ว่าของแท้หรือว่าของปลอมเราเลือกเองได้นี่ถูกปะ ฝากกดติดตามด้วยแล้วทุกคนมีเบเบดให้ดูอีกช่ำๆเลย